ພຸ້ນ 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 ເຮັดหยังน้อง
ປີກແມງຂະໜູນ ໂດຍ.
โอ้ ได้หลายอีหลีนี่
ถอกแค่นี้ ถอกแค่นี้
กราบสบายดี สบายดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนเนาะ ว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาว สวัสดีท่านพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกับช่องยูทูบของบ่าวเวียงไช ใจเกินร้อยอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาพบมาพ้อกับบ่าวเวียงมื้อนี้กะพี่น้องเอ้ย เป็นคลิปที่ 2 ที่ว่ายังบ่ได้ออกไปแต่นาน้องหนิง ว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ย เพื่อคลิปนี้เนาะ ทางบ่าวเวียงเองก็มีภารกิจกับทางมันพ่อฮักของน้องหนิงทางฝั่งไทยพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย ที่ว่าเพิ่นให้บ่าวเวียงซื้อต้นไม้เนาะพี่น้อง ซื้อต้นลำไยกะสองต้น แล้วก็ต้นขนุนต้นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มาให้ทางน้องหนิงพี่น้องเอ้ย ก็พาทางพี่เอกเพิ่นเข้ามาเล่นนำเลย มื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นอยากมาหาเลาะหาเที่ยวว่าซั่นซะ ก็ซื้อเครื่องมาต้อนมาฝากทางน้องใบบุญแน่ ก็ซื้อมาม่า นมมาหยัง ไข่มาหยังแน่แหละพี่น้อง แนวอยู่แนวกิน เป๊ปซงเป๊ปซี่เนาะ เย็นๆ ว่าซั่นซะ มากิน ของติดไม้ติดมือมาอยู่เนาะพี่น้อง กะบ่าวเวียงเข้ามามื้อนี้ก็คือเก่า หน้าที่เก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือว่ามาเป็นสะพานบุญให้ทางพ่อเพิ่นทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าเพิ่นนั้นให้บ่าวเวียงเป็นสะพานบุญให้ตลอดกับน้องหนิง และเพิ่นมีความอิโตนสงสาร เดี๋ยวบ่าวเวียงสิไปเลาะเบิ่งทางบ้านทางเฮือนของบ่าวพรก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเพิ่นสิเอาไปปลูกหม่องใด เดี๋ยวบ่าวเวียงสิแพนกล้องให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ต้นลำไยเนาะพี่น้อง บ่าวเวียงซื้อแล้วมัดติดรวมกันเลย ต้นลำไยสองต้น แล้วก็ต้นขนุนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิให้ปะไว้นี่ก่อนพี่น้อง ปะไว้นี่ก่อน เครื่องของที่ว่าเฮาซื้อมาก็ไว้นั่นแหละ แล้วก็ผู้ทางพี่เอกเพิ่นไปเลาะเบิ่งบ้านทางบ่าวพร ไปทางพุ้นก่อนบัดนี้ เลาะทางนี้ สบายดีพี่เอก สบายดี เป็นไงบ้าง ไปดูบ้านเหมือนไหม เหมือนกันกับที่นู่นไหม
มันก็คล้ายๆ กัน ก็มีห้องมีอะไร
อ๋อ เดี๋ยว
ฉาบข้างในอยู่
เดี๋ยวยังไปดูก่อน ยังไม่ได้ไปดู
ก็ฉาบอยู่ข้างใน
อ๋อ โดย
ตรงนู้นมีห้องเลย
อ๋อ โดย มาเบิ่งเฮือนน้องใบบุญก่อนพี่น้องเอ้ย เฮือนบ่าวพรเนาะ อ๋อ ท่อห้องน้ำห้องหยังเพิ่นก็เอามาแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่ได้เข้ามาทางนี้ก็คือว่าโดนเติบแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้ามา มาเจาะเบิ่งต้นมะม่วง เพิ่นเฮ็ดฮั้วอย่างดี อ๋อ เฮ็ดฮั้วอย่างดีพี่น้อง ติดแล้วเนี่ยเนาะ น่าสิติดแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ เบิ่งดู ท่อห้องน้ำก็หกท่อ ต้นใหญ่นี่พี่น้อง ยังขุดยังบ่ได้เอาซ้ำเนาะ
บ่มันเป็นลานแล้วเขาเฮ็ดนั่นแล้วเพิ่นได้เขาสิมา
พวกสร้างเพิ่นเองบ่ขุดนี่ โอ้ โดย เสียมาปลูกครั้งนี้บ่ต้น
ว่าสิเอาปลูกอยู่นี่ต้นนึง
อ๋อ
นั่นต้นนึง
เบื้องนั้นนำเนาะ
เอาเบิ่ง
โดย ก็มาหารอเบิ่งเพื่อนก่อน บ่งามเนาะ ต้นใหญ่บ่งามเนาะ โอ้พี่น้องเป็นสาบแล้วบ่ได้ทางนอก สมมาสร้างหลายคนอะดิ โอ้ ฟู น้องเอ้ย เป็นยังสาบอยู่เนาะเฮาก็สิบ่ได้เข้าในดอก มาถ่ายเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งซิ โอ้เฮ็ดคอกเลยเนาะผสมปูนนี่ ป้า ได้ทางห้องน้ำบ่ตัวน่ะ
เออ
โอ้เฮ็ดห้องน้ำในบ้านเลย ห้องนอนเบื้องน่ะบ่ ห้องนอนเพิ่นก็กว้างอะดีเนาะ
เป็นห้องสองห้อง
สองห้องเลย อ๋อ บัดโถงบ้านนี่สิบ่ปานใดเนาะ ยังบ่ได้เอาทางในพี่น้องเพิ่นสาบอยู่เบื้องในอยู่เนาะ จักมื้อได้สร้างมาเฮ็ด หลายมื้อแล้วบ่
หกมือ
6 มื้อนี้แล้ว
อ้าว
ส่วนทางห้องน้ำห้องหยังคุณก็เฮ็ดร่วมกันเลย
จ้างกระทายเด้อ้
โอ
จ้างกระทายเด้อ แย่
โดย พี่น้องเนาะ
จ้างกระทายเนี่ยเอ้ย ขุดห้องน้ำไป3 มื้อแล้วบ่แล้ว
โอ้เพิ่นอยากไล่คาทายผู้อยู่ทางใน
โอ้ยจ้างกระทายเนาะ
มาเด้อ
ย่างกระทายเด้อ กระทาย
โขกเห็ดนั่นเลยเนาะ
นี่ยังบ่ทันมันบ่
ฮะ
นี่ยังบ่ทันมันก็
โอ้
ถ่าย
หลายคนเนาะ คือว่าหลายคนเฮ็ด
นี่ยังบ่ทันไหวนี่ไว้
<laughs> เออ
เหือเที่ยวหานี่
ลงบักใหญ่พี่น้องเนาะ คือว่า มีแต่ว่ามื้อนี้นั่น บ่าวเวียงบ่ได้มาปลูก มีแต่จะให้ทางเพิ่นเอามาปลูกเองให้เพิ่นปลูกแต่เพิ่นเฮ็ดคอกเนาะ ทางพ่อเพิ่นเอามาปลูก ว่ามัน นั่นแหละ บ่าวเวียงสิ มีแต่ว่าเอาต้นไม้มาให้น้องหนิง เพิ่นเฮ็ดคอกเองเพิ่นพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแฮงอะดีเนาะ ทุ่งไร่ทุ่งนา <laughs> ไปส่องเบิ่ง FC เบิ่ง ฝนตก2 วัน วันก่อนน่ะ เมื่อวานนี้บ่ได้ตกกับมื้อนี้2 วันนะบ่ได้ตกเฮ็ดหยังน้อง
ปิดปีกแมงขนอน เลย
โอ้ ได้หลายอันนี้นี่
เข้าแค่นี้เข้าแค่นี้ ประตูเอาโคไปแล้ว
จะเอาคูไปใช้บัด ใส่แมงขนูน เนาะ เดี๋ยวบอกเรื่องที่ช่องเบิ่งในคุก่อน อ๋อได้เติบเลยนี่ ใครไปขุดนี่ล่ะ ฮะ
ก็แม่
ตัวก็แม่ มานมื้อนี้มา พาพี่เอกมาทางนี้มานได้มื้อนี้ได้กินขั่วแมงขนูนกับขั่วจิโร่ มาหากินของป่าของธรรมชาติ น้องหนิงโชว์ฝีมือเจ้าหน่อยวันนี้
ตกบ่ ทำสวน
เด็กแต่บ่ล่ะ
แม่ตุ
ไข่เพิ่น
ไข่มันก็มีไข่มัน
มีอยู่บ่
ตรงไหนครับ
เอาไง แมงขนูนเนาะ อาหารบ้านๆ
เสาเก่งยังไม่ขึ้นเลย19 ชั่วโมง ไม่ใช่ฮะแค่800
ใช่
กว่า
ดาวปิดช่วยกันนะแม่
แม่แดง
ปิดบ่ปิดมันปิดปีกมันทำไร
เอาปีกมันออกเอาปีกมันออกได้เออ
ตีมันออก ตีมันออกก่อน
อันนี้ก็เป็นว่าอาหารเนาะพี่น้องเนาะอาหารแบบว่ายันว่า FC แบบบางท่านเนาะเพิ่นก็สิคิดดราม่าเนาะพี่น้องเนาะก็ต้อง ขอโทษขออภัยอำลายพี่น้องเพราะว่ามันเป็นอาหารเนาะ ทางน้องเพิ่นเฮ็ดกับข้าวพี่น้องกันมื้อนี้
กับเขา
กับข้าว เฮ็ดกับข้าวให้กินนั่งใส่จิโร่แล้วก็ใส่แมงขนูนเนาะพี่น้อง แมงขนูนแมงจีนูนบ่อยู่พุ่น จิโร่นี่จะเป็นจิโปมหรือว่าจิ้งหรีดหรือว่าแนวใดเนาะพี่น้องเพิ่นเอิ้น เพิ่น ได้เมนูจิโร่มาให้ทั้ง หนุ่มไทยกินได้มื้อนี้ ทั้งพี่เอกมากินได้มื้อนี้
อ้าวทำอะไรกิน
เคยกินไหม เคยกินไหม
ไม่เคย
จะเคยวันนี้แหละไม่เคยก็จะเคยวันนี้แหละ
อ้าวทำอะไรกิน
ทอดไง
ทอดนะโอ้
ทอดกรอบไง
ไม่รู้เคยกินบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เดี๋ยวจะได้กินวันนี้แหละ โอเคเดี๋ยวจะมาเดาเวียงสิ เอามาให้เบิ่งในตอนกินเนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้พี่น้องให้น้องหนิงใส่ไปก่อน เนาะพี่น้องเนาะ เอาน้องหนิงออกมานั่งอยู่ห่ม ไผ่พี่น้องเลย อากาศเย็นๆเนี่ยจักหน่อย ก่อนอื่นก็สบายดีก่อนเด้อน้องหนิง
สบายดีเด้อไอเวียง
โดย ได้กินขัวแมงขนูนมื้อนี้มานาน้องหนิงมื้อนี้ ไปขุดแต่โดนบ่น้องหนิง
โดย
เริ่มขุดก็แต่ฝนตกพุ่นบ่
แม่น
อ๋อ แมงขนูนก็แบบว่ามันก็ออกเดือนนี้เนาะ
มันเริ่มคอดได้แล้วเหงาใหม่
มันเป็นควยน้ำเงาไม้บ่
แม่นเป็นหูแล้วก็เป็นควยนะ
โอ้ หูเป็นควย โดย แมงขนูน ภาษาไทยนี่บ่ฮู้คือกันว่ามันสิเป็นแมงหยัง อันโตแดงๆแมงตัวน้อยๆแมงขนูนตัวน้อยบ่ได้ไปก้านบ่ตอนคืน
บ่ได้ไปมันบ่มีแล้ว
บ่มีบ่
โดย
โอ้ต้นมะขามน้ำต้นหน้าเทียงนี่ช่วงสิมีแท้
แต่เก่านะมีแต่เก่า
ปีแต่เก่านี่พอได้เนาะ
โดย
ปีนี้บ่ได้ มันสิออกไปแต่ หัวปีพุ่นบ่เห็นเขาขายอยู่ในตลาด แต่หัวปีบ่ มื้อนี้คือว่าเอาอัน ต้นลำไยมาให้และต้นมักมี่มาให้แต่ว่าอ้ายสิบ่ได้ปลูกนำมื้อนี้ <laughs> อ้ายสิบ่ได้ปลูกนำเพราะว่า ยันว่าทาง อ้ายเพิ่นอยากไปทางอื่นต่อว่าเพิ่น มาเที่ยวมาหยังแล้วเพิ่นก็อยาก ไปเรื่อยเพิ่นว่า พาเพิ่นเลาะว่าซั่นซะ มาน้อยเพิ่นเห็นหยัง <laughs> เออ มื้อวานนี่บ่ได้มาบ่มื้อวาน
บ่ได้มาวาน
อยู่เฮือน
โดย
เออ อยู่เฮือนเสียงหยังเพิ่นเฮ็ดหยังตึกๆอยู่เพิ่นไถนานะบ่น้องนี่
เพิ่นไถฮดนาน่ะ
โอ้ทางนี้คนเริ่มไถภูนาแล้วเนาะ
โดย นาใกล้ๆเพิ่นก็หว่านกล้าแล้วเด้
บ่
โดย
โอ้ แสดงว่ามีคน
นาทางเมือเพิ่นก็หว่าน
แสดงว่าแถวนี้มีคนตกกล้าหลายแล้ว
โดย
โอ้ ตกกล้าลำไห้ลำนาหลายแล้วทางนี้เนาะพี่เนาะ ยังเหลือแต่เฮานี้ยังบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่คันนาก็ทันได้ป่านอยู่พี่น้องเอ้ยมังมอจะไปหาแต่ถ่ายแต่คลิป <laughs> เลย เนาะพี่น้องเนาะ ไวอะดีเพิ่นสร้างเพิ่นเฮ็ดเฮือนบ่พรกันเนาะ
โดย
6 มื้อหนึ่งเพิ่นว่า จนสิแล้วอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ก็ ยันเทพื้นเทหยังเลยได้นี่
เพิ่นหลายคนเฮ็ดก็แล้วไว
หลายคนเฮ็ดในห้องน้ำห้องหยังเพิ่นก็เฮ็ด ในโตเลยเนาะ
โดย
บ่บุญสารวัตรเพิ่นเข้ามาคุมื้อบ่
เพิ่นบ่ได้เข้ามานี่
มื้อนี้เพิ่นบ่ได้มา
โดย
โอ้
เพิ่นไปเวียกเพิ่นทางนอกเพิ่นแหละ
โดนๆเข้ามาเทื่อนึง
โดย
โดย จักหน่อยนี่ก็ได้เฮือนแล้วนี่ก็ ขึ้นเฮือนนี่เนาะ ขึ้นปีนี้บ่
บ่รู้
ยังบ่ฮู้
โดย
คำขึ้นเฮือนนี่มาทางบ่พรนี่ติ
แม่น
มาขึ้นเฮือนน่ะก็ไปไหม มันมาโดยที่เห็นลูกแล้วรถบ่อยากไปแล้วหะเนาะ <laughs> ตอนเพิ่นไปลูกเนี่ยยังลูกยังน้อยได้มาบัดนี้บัดสิได้ก็โตเลย ไงเลย เพิ่นกินนมเก่งแน่เนาะน้องนี่
โดย
นมเก่ง นึกเลย เสียงยังบึบไปบึบมาจังหน่อย ยังเด้งขึ้นมา ว่าน้องนิง น้องนิงน้อยเนาะพี่เนาะ <laughs> น้องนิงตัวน้อย <laughs> ว่าในได้ซะ ว่าอยู่แต่ไร่แต่นา บ่ได้อัน นะ ปีนี้นะ หากคิดว่าได้เฮ็ดอยู่บ่อนเดียวนี่นะบ่
โดย
โอ้บ่มีบ่อนเฮ็ดต่อ
มันบ่มีบ่อนเฮ็ด
เพิ่นนำหันได้จ้ะเพิ่นบ่อนจะเว้าได้จ้ะ
นาใกล้ๆเพิ่นเฮ็ดแล้ว
เพิ่นเฮ็ดเองบ่
โดย
อ๋อ โดย มีแต่ว่าเฮาได้คำเฮาได้เอาไว้ก็มีแต่ว่าไปหารับจ้างมาหยังหั้นแหละเนาะ
แม่น
แล้วไว้ก็ไปหารับจ้างพี่น้องเอ้ย เพราะว่า คุมื้อนี้คนก็เฮ็ดได้ บางคนก็มาแต่ไทยมาแต่ไทยแต่หยังเพิ่นก็บ่ค่อยปะนาเนาะ
แม่น
เพิ่นบ่ค่อยปะแล้วก็ได้ เฮ็ดเองว่าซั่นซะ คือให้เข้ามามื้อนี้ก็ทั้ง พ่อเพิ่นน่ะเพิ่นก็สิคุยกันนี่ได้กับเจ้าเนาะ <laughs> เพิ่นคุยอยู่บ่บ่ได้คุยบ่
เพิ่นคุยแต่นำอีแม่เมื่อวานนี่เพิ่นเอาโทรศัพท์ออกมานาพี้แหละ
อ๋อ โดยเพราะว่า เพิ่นให้บ่เวียงซื้อต้นลำไยมาสองต้นแล้วก็ ซื้อต้นขนุนมาโดด วางลงบ่ได้ทันได้หึงซ้ำถืองัวตอนยอดไป <laughs> ถึงงัวตอนยอดไปซะพี่น้องเอ้ย ตะกี้คิดว่าสิเอาต้นมะม่วงมาปลูกอีกโดด พังไปเบิ่งก่อนมา ให้มัน อันนั้นก่อน คือว่าถ้ามันแล้วมันยัง มื้อนั้นเฮ็ดถ้าพอแล้ว เฮ็ดหัวแต่มื้อนั้นเลยบ่
แม่น
โอ้เฮ็ดหัวแล้วเลย มื้อนี้ก็เห็นเราขุดขุมไว้แล้วเราว่าเราจะเอาไปปลูก เนี่ยเราไปปลูก ไว้ ต้นน้ำไยนี่ก็เป็นแบบว่าต้นอัน ที่ว่าเขาแต่งกิ่งแต่งงามันเองเด้อได้น้องนิงเลย แบบว่ามันขามันใหญ่ขึ้นมาประมาณท่วมหัวนี่ก็คือว่าสิเป็นหลอกเป็นหยังแบบ เป็นหมากเลยว่าซั่นๆบ่แม่นคือได้เฮาในกาในมันใส่ถุงยางนานเป็นน่ะ <laughs> จนเฒ่าเจ้าได้ลูกได้หยังพุ่นได้คำสิเป็นกะ <laughs> คำว่า เฮาเฮ็ดแบบซั่น หากแต่ว่าต้นน้ำไยนี่ ตามที่ว่าเคยเห็นมาแบบว่าอัน แต่เฮากล้าในมันนี่ก็ได้กินไวอยู่ได้ข้อยว่าเนาะ
แม่น
เพราะว่าเห็นเขาปลูกนี่ใหญ่ไว ประมาณ10ปลายปีนี่คือว่าได้กินหมาก หากเดี๋ยวนี้ประมาณ2ปี3ปีนี่ก็ได้กินอันเฮากางามัน มื้อฝนตกแห้งๆมื้อนั้นน่ะ อยู่ไสมื้อน่ะอยู่นานี่บ่
อยู่บ้าน
มื้อซืนนะ
โดย
อ๋อเพราะว่าฝนตก แห้งแล้วก็ตกเป็นตอนเว้นตอนเข้าไปตอนคืนเลยพี่น้อง น้ำนี่ก็คือหลายมื้อนั้นได้นี่เนาะ
แม่น
โดย บ่ได้เข้ามาเยี่ยมแต่โดนนะบ่มีเวลา ถือตั้ง ไปซบที่ว่า อ้ายเพิ่นมาเที่ยวแน่ก็เลย พาเพิ่นไป เทคแคร์เพิ่นจากเด็กจากน้อย พุ่นแหละ โดนเติบเพิ่นว่าเพิ่นสิมาเทื่อนี้ แต่ว่าเดี๋ยวบ่เวียงสิเอาเงินที่เหลือให้น้องนิง ไว้ใช้จ่ายคือเก่า ว่ามันซื้อต้นบ่ได้อันนั้นมัน ซื้อบ่ได้ซื้อต้นมะม่วงแต่ต้นลำไยนี่มันสิ บ่แพงส่ำมะม่วง ถ้ามะม่วงมันสิแพงกว่า ต้นขนุนนั่นสิแพงอยู่ถ้าเป็นต้นใหญ่ เป็นต้นใหญ่ต้นลำไยก็แพงคือกันถ้าเป็นต้นใหญ่ แต่เราซื้อต้นน้อย ว่าเอามาเพราะว่าซื้ออัน ทางอ้ายเพิ่นซื้อแนวหันแนวนี้แน่เลยก็เลยถือยากแล้วก็เลยเอาซื้อต้นน้อยเอาบ่ะ ยัง เอามาปลูกลงดินแล้วมันออกจากถุงยางแล้วก็ คือมันก็คือสิใหญ่ไวอยู่ดอกเนาะ มีแต่ยิ้มน้องหนิง บ่ค่อยอันคือว่าเนี่ยพี่น้องเพิ่นเป็นคนที่ว่าบ่ค่อยปากค่อยเว้าปานใด โทรศัพท์ก็บ่ได้ค่อยใช้เดี๋ยวนี้เนาะถ้าแม่ถือมาได้ก็แล้วบ่
โดย อีแม่ถือมาก็บ่ได้ลิ้น
อยู่เฮือนก็อยู่ซื่อนะ
แม่น แต่ก็หมู่หั้นได้มาลิ้นนำ
เลย เพราะว่า โทรศัพท์เครื่องเดียวแม่ถือออกมาหน้าได้ก็แล้วเพราะว่าย่านที่ว่าทางบ่พรเพิ่นโทรมาหาลูกเพิ่นแล้วก็ ทางบ่าวบุญอาจสิโทรมาถามงานถามหยังเนาะ
โดย
เลย วันนี้ก็มีทาง FC มาเยี่ยมมายามเป็นอะไรตกใจอยู่บ่
ตกใจก็ดีใจแน่
<laughs> ทั้งตกใจทั้งดีใจแน่
โดย
เพราะว่าเพิ่นน่ะเคยมาเทื่อหนึ่งแล้วเนาะ
แม่น
แม่น เพิ่นถามบ่าวเวียงว่าบ่าวเวียงมีโปรแกรมไปทางใดบ่มื้อนี้วะ ก็มีเวียกไปทางหน้าน้องหนิงจักเด็กจักน้อยว่าพอดีเพิ่นก็เลยว่า ฉันก็เดี๋ยวสิไปเยี่ยมหลานน้อยแหน่จักหน่อยเพิ่นว่าเยี่ยมน้องใบบุญแหน่จักหน่อยเพิ่นก็มานำ ก็ดีใจได้มีคนมาหาเนาะน้องหนิง
โดย
ใครก็บ่มีผู้มาหา ซั่นซะ เพิ่นก็ติดตามมาตั้งนานเลยติดตามมาตลอด ติดตามคลิป เดี๋ยวเวียงเชียวเงินผิดก็ให้ทางน้องหนิงก่อน เดี๋ยวอะไรวะเติมเงินให้น้องหนิงเลยสมัครรายเดือนให้น้องหนิงได้มากิน เดี๋ยวไป มาเพิ่นสิให้ค่าน้ำมันมาเวียงนำ 1 2 3 4 5 6 7เวียงเอาน้ำมันออกไป 1 2 3 4 5 6 7 สิไว้ให้น้องหนิงไว้ใช้ น้องละ
ขอบใจเด้อ
เลยเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนจังหน่อย โอเคเนาะก็ คือว่าเติมเงินให้เจ้านำมากิน
โดย
สมัครรายเดือนให้เพิ่นเลยพี่น้องมีแต่ว่าโทรมาบ่ติดมีแต่ว่านิดเบิดนิดเบิด <laughs> ก็เติมเงินให้แล้วก็ทางอ้ายเพิ่นให้ค่าน้ำมันบ่เวียงนำแล้วก็ เงินส่วนที่เหลือซื้อจากต้นอัน นี่แหละพี่น้องเอ้ยต้น หมากไม้นี่แหละ สิได้กินนำอยู่บ่คือว่าแนวใด <laughs> ถ้ามันเป็นกลับมาเนี่ยไปอย่าไปคิดที่กันได้บ่แล้วนะ
บ่กี่ทีดอก <laughs> คะแนนมันเป็นมา
<laughs> อันนี้มันเป็นเนาะ
โดย
มาโอ้ยบ่แม่น ลืมบ่จ๊ะบ่ได้มาหาโดน บ่ลืมดอก มีคลิปอยู่ <laughs> เลย ประมาณนี้แหละน้องหนิงเนาะมีแต่ให้น้องหนิงขอบบุญขอบคุณทาง
โดย
อ้ายเพิ่นทาง ฝั่งไทยหรือว่าพ่อฮักของน้องหนิงที่ว่าเพิ่นเคย support มาตลอดว่าซั่นซะเคยเงินเอาคำให้ใช้นี่ก็ ตลอดมาเนาะ
โดย
โดยน้องละ
กะ ขอบบุญขอบคุณพ่ออยู่ภาคไทยหลายเด้อที่ฝากเงินมาซื้อต้นหมากขนุนแล้วก็ต้นลำไยให้ลูกก็ขอให้พ่ออยู่ดีมีแรงให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีพันล้านให้ลูกมาจำได้กลับคืนหาพ่อได้เท่าพันเท่าเด้อพ่อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นทำภารกิจให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปเด้อขอให้พ่ออยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งตลอดไป ขอให้พ่ออายุมั่นขวัญยืนตลอดไปเด้อสิ่งดีๆเข้ามาหาพ่อเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อสาธุ
โดยเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้พี่น้องก็บ่มีหยังหลาย นอกจากคำว่าอยู่ดีมีแฮงคือทางน้องหนิงเพิ่นเว้าหั่นแหละ อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ได้ความไข้บ่มีคือว่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทางบ่เวียงเองก็สิขอจบลงเพียงส่ำนี้พี่น้องเนาะเดี๋ยวสิไปกินนั้นขั่วมิ่งขนุนน้องหนิงเฮ็ดให้ก่อนพี่น้องเอ้ย จัดการลองชิมมันก่อนเนาะ สบายดีเด้อน้องละ
สบายดี
โดย